โอ้สวัสดีค่ะ เราจะมาทำกับข้าวนะคะเช้านี้ ปิ้งเห็ด นะเราจะปิ้งเห็ดกัน
มันได้แซ่บมันเลยใส่มาเวอร์เลย
เออ
ไปกินข้าวไปกินข้าว
เออมันจุดทูปมาเตียงเรายา
กินข้าวเช้ายาวต้องกิน
เราจะปิ้งเห็ดกันนะ วันนี้เราจะปิ้งนะคะ เราจะไม่ ก็เสียบเอา ก็เสียบเอา โอ้ ยังไม่หมดอีก ไฟก็แรง โอ้ย ร้อนเกิน ร้อนจริงๆ หมดพอดี โอ้ เห็ดเก็บ ของป้านะคะ แล้วก็เห็ดจากธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น อยู่ ตรงหน้าประตู เอ้าโอ้ยหล่นเนาะ เสียบไปเสียบมาก็เลยหล่นนะทีนะ จะได้ไหมเนี่ย หล่นจ้ะเสียดาย ปิ้งสุกแล้วเราก็จะเอาไปตำนะคะ แล้วเราก็จะปิ้ง โอ้ย โอ้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มนะคะ ต้องแกะใบตองออกเพื่อความสุกเร็วนะคะ จะได้หอมๆ จะได้หอมๆ แล้วเราก็มีไก่ย่างด้วย สุดยอดความอร่อย เราก็เอาถ่านออกมามันจะได้ร้อน โอ้ ยอดแล้ว ความร้อน เออไปเที่ยงเด้อสิสุกแล้วเด้อ สิสุกแล้วเด้อสิสุกแล้วเด้อ อุ้ยหอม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  หอมมากหอมมาก หอมมากหอมมาก นี่ โอ้
โอ้โหโอ้
โหน่ากินมากเลยปุ๊
เป็นยังไงเป็นยังไง
น่ากินมากเลยปุ๊
เป็นยังไง
นี่
อุ้ยอย่างนั้นแหละเต็มมากหอม
กำลังหอมหอม
พระเจ้าเพื่อกระตาใส่ขัดกระไปก่อน
อืม นั่นแหละกระตาเครื่องปรุงเราก็อยู่นี่จัดการเลย
งานแบบ
กำลังหอมหอมเลยนะภาษา
แม่ดาจัดการ
เดี๋ยวไปนำตัวนี้
เฮ้ยพริกแตก โอ้พริกคือแตกดีแท้
โอ้ แม่นยังเนาะปุ๊ปุ๊เด้อ นั่งไก่บ่ได้เห็นกระเด็นใส่
เฮ้ยมันสีขาวตาอีกแล้ว
อันนี้ก็เส้นมีเส้นนี้ก็เส้นลอย
เส้นข้าวปุ้น
เนอะ
เส้นข้าวปุ้น
ก็เส้นน้อยแท้ เพราะว่ามันเส้นมี
เส้นข้าวปุ้นแซ่บได้ภาษา
โอ้ข้าวปุ้นแห้ง
เออข้าวปุ้นที่มาจากอะไรเนาะ FC สนับสนุนมา
ประเทศ ประเทศลาว ลาวตัวหนังสือ
แซ่บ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 
โอ้ยกระดาษจะนั่งไรแท้
เฮ้ยเล่นมาตกใจเลยนะนี่
หาบนถุงต้นไม้
เล่นมาตกใจเลยนะนี่พริกเนี่ย ใจเย็นใจเย็นพริก
เลิกปกกระล่างนะคะ
เออกระเด้อกระปูหน่อยตัว ค่อยปิ้งให้แล้ว ปูต้องแซ่บ
เอาเลย นี่เลย รายการแซ่บเหมือนกัน
ค่อยค่อยอะไรนะ โอ้ โอ้ยพี่น้อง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 มึงเนี่ย กับข้าวยังไงแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ
โอเคแล้วเราคลิปนี้สวัสดีค่ะ นั่นละใกล้แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ไปแล้ว
โอ้ยกระเด็นเอากระเด็นเอา
ไม่ไหวแล้วตกใจหมดเลย
เต็มหน้าเต็มตาเลย อ้าวลูกใหญ่เลย โอ้ลูกใหญ่มากๆเลย
จนแห้ง
โอ้ยแซ่บมากกระดาษ ต้นน้อยไปก่อนน้ำมันตก
เออ
เหลืองเออเหลืองเหลือง ลูกงาม อันนี้จะปลูกไว้มัน
เออ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ไรน้ำ
งามเลย สะออนสะออน เต็มเลยกินกับบ่ทันนะ
โอ้ยสุกแล้วหอมหอม หอมมาก
กินมันนี่แหละมันแซ่บ กินแบบทอดๆผัดๆมันบ่ค่อยปานใด โอ้กินเป็นลงมันจะเป็นลง เป็นเยอะแยะเลย เราก็ไปลอก เอาคนมันออกมันออก ล้างน้ำใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้
สุกแล้ว
กินบ่ทัน
แล้วก็ใส่เราเข้าไป
ต้นนั้นมันมีหลายต้นนะสีโอ้มีแต่ลูกใหญ่ๆ
สุกแล้ว สุกหมดแล้ว
อย่างไก่ต่อ
ดูจำปีนอนรอแม่จำปีจำปีโอ้นอนรอแม่
เฮ้ยเนาะ
วันนี้ภาษาจะโชว์ฝีมือ
โพนเจ้า
ความอร่อย
ยั่วอันไทยแต่คอยตำบ่
พ่อแม่นเจ้าเฮ็ดกับข้าวเก่งข่อยก็เฮ็ดได้อยู่แต่ข่อยเฮ็ดแบบจืดนะ
เจ้าได้แห้งตำแซ่บ ไม่
มันสิ เสียดาย มันสิเสียดายนะ
เสียดายของ
เออมันเสียดายของ
มีมักนาวบ่
งาม
บ่มักนาวกับมะขามเปียกก็สิ
ล่างหอมเจ้าเลย หอมหอม สุดยอด อันนี้มันง่ายผมก็ต้องใช้กับกัน
มันบ่แซ่บข่อยสำหรับข่อยเอาไปเทใส่น้ำกันไว้
อัน
มักนาวก็อยู่พุ่นล่ะอยู่ตู้เย็นข้างหน้าพุ่นแหละ
เดี๋ยวค่อยแล้งไปเอาไป
มะขามเปียกได้บ่มีบ่
มาทำเพื่ออยู่เหินเอาถูกกัน
บ่ เฮ็ดในตู้เย็นแช่ผลไม้นะข่อยบ่มีมะนาว
เออมันก็ไปเอา
โต๊ะมันสูงพี่น้องมันสิกระเด็นเข้าตาเจ้าของ เครื่องปรุง เอามีดออกนะคะ ข่อยสะออนผักกระเฉดประดางามงาม
บอกต้องลอยน้ำเขาไปเอาบอก
อุ้ยบ่ได้ลอยละน้ำมันเพียงแอว
มีปิงบ่
บ่มี
ใครเด้แต่
สิมีหยังข่อยหน้าโคกให้เลยไปเอาปิงมาแต่ไส
คิดว่ามีปิง
ข่อยบ่ได้ไปทำไปข่อยไปลงเอาข่อยเห็นโอ้ยข่อยนั่น ข่อยไปซื้อมากัน นั่นเห็นโอ้ยเต็มสระหนึ่งบาทนี่หลายคัก ใส่มะนาวด้วยนะคะ ใส่มะขามเปียกก็แซ่บ
โอ้ยหอมแล้วหอมแล้ว
ใส่ละอันนั้น
หอมแล้วหอมแล้ว ปลาส้ม ไก่ย่าง
น้ำปลาเฮาเด้ซะ
น้ำปลาเข้ามา
บ่แม่นอยู่พุ่นบ่
มันอยู่ในตะกร้าค่ะมันบ่มีกระแสมันเบิด ใส่เกลือ
ขวดน้อยมันคือบ่เห็น
ใส่ว่าข้าวคั่ว
ใส่น้ำปลาแดกเอา
ใส่ว่าข้าวคั่ว
บ่เจ้าตำใส่ข้าวคั่วติ
มันบ่แล้วก็ถามเจ้านี่นะก็ถามสูตรเจ้า
บ่เคยใส่จักเทื่อ
ก็ถามสูตรเจ้านี่นะ อันนี้ก็น้ำปรุงแต่ว่าน้ำปลาไม่มี
ชิมกันเด้อ
น้ำปลาร้าด้วยค่ะ ได้แล้วบอก อ๋อได้แล้วโอเค
ซิม
ไม่ต้องซิม
เป็นจั่งใดโอเคแล้วบ่
ไม่ต้องซิมเสร็จแล้วล่ะ ลุงป้าปลาร้านัว
ฮะ ปลาแดกลุงป้า เอ้ยเว้าหยังก็บ่คือบ้านเขาติ
เออลุงป้าปลาร้านัว
อืมแซ่บปานนี้เด้
เอา
ตำเห็ดพี่น้อง
แซ่บ
เอาไป
แซ่บแซ่บ
ข้าวเช้า ยาที่กระทินหาทางพุ่น
ข้าวเช้าน้องสันพี่น้อง เมนูเช้านี้สุดยอด ป่นเห็ด กินอิ่มแล้วค่อยล้างพร้อมกัน แล้วก็มีปลาย่าง ปลาส้มไก่ย่างพูดผิด มีไก่ย่าง ไปค่ะกินกันเลยค่ะ
เอาจังกินก่อนจังคุยกัน
มากินข้าวกันค่ะ
มามา
เอาภาษาเช้ากินแล้ว
ฮะค่อยกินมาแล้วยังว่า
มาต่อสักหน่อยพอกับคือตก
ตำเห็ดแซ่บๆนี่นะ
เจ้ามัน เจ้ายั่วให้ข่อยตำเจ้ากิน
เอาแต่ที่ว่าจะกินน้ำกันเนาะ
เพิ่นก็ตำแซ่บอยู่เพิ่นก็ว่าแต่อันบ่แซ่บหั่นล่ะ
พออีหลีได้ป้าดาป้าสายแซ่บกว่าป้าดา
อืม
ซื้อเลย
ใส่มักนาวน้อยหนึงย่านซุมเจ้าบ่มักส้ม
ป่นเห็ดแดงจึงคืงปิ้งไก่ปลา
เจ้าเอแซ่บกว่าป้าดานะ
ไม่นะเฮ็ดมาจากไหนนี่เฮ็ดมาจากไหน
ตามมาหู้มื้อนั้น
เฮ็ดปลา
นาน
ไม่ได้ขโมยนะ
ไม่ได้ขโมย
อ๋ออยู่
เก็บมา
เก็บมากินเฉยๆ
อ๋อ เก็บมาทำกับข้าว
ขอเด้อป้าเด้อ
นี่นะคะเมนูมื้อเช้านะคะมื้อเช้ากับเที่ยงรวมกัน
ป้าแตนยังมักเนาะตำเห็ดตำอันนั้นแซ่บ
อืม ป้ากับมากลุงกับมาก
แม่น ค่อยน่ะบ่มีหยังได้ปิ้งเห็ดกับผักก็แซ่บ
อืม
บ่ต้องไปหาหยังมากมายดอกกับข้าวนี่กินแบบบ้านๆเฮานี่มันแซ่บ
รู้ไหมว่าป้า เมื่อคืนยังกิน อะไรไปเลยวะเฮ้ย จำนี่ละป้ากินเมื่อคืน ข้าวน่ะกินว่างทำไข่ไก่นี่แหละ
ว่าคืนมันคืนไม่ลง
บ่ว่าไปล่ะย่าเอ้ยมันก็ติดอยู่นำคอนี่แหละ
จะมาบอกว่าเขากินอะไรเขากินอะไรมันจะแห้งลูกเด้ ลูกเด้มันคือจะเห็นลูก
ต้องอยู่เพื่อลูกนะ
อยู่เพื่อลูกแล้วเพื่อสู้ต่อไปลูกเด้ลูกเขาเด้ กินไม่ลง นึ่งข้าวมันร้อนเขากินมาส่ง
ว่ามันก็บ่มันบ่คิดอยากเลยเด้
มันคือเยอะคนบางคนกินข้าวเนี่ย
ขนาดเฮาบ่แม่นอันนั้นก็ยังส่ำนี้หั้นนะผู้เพิ่นเป็นเจ้าโตนะสิส่ำใด
แห้งเนี่ยมา น้ำ อืม น้ำ ปลาตัวนี้แซ่บเลยปุ๊
นอนก็สิหลับอยู่บ่แต่ว่าแต่ละคืน
ของปุ๊ เนี่ย
น้องคุณถึงปลาสุนใช่
บอก แล้วปลาซื้อมาเมื่อวานนะ ไม่ได้ซื้ออะไร ถ้ามันอยู่ห้องเย็น
ปลาสุนมันไม่อยู่
มันอยู่ห้องแอร์ ตักไปตักไป
ไม่ดูเลย
เป็นตะแซ่บถึงให้แดงสลายอยู่
ไม่ได้เผ็ด
นี่จ้า
ไม่ได้เพชรถึงว่า
เออยังบอกพี่โตคอย
พวกยาสิ
ไม่ได้เผ็ดมันแดงซื่อ
พี่โตคอย
อันใด
ไปที่บ้านเนี่ยผัดผักบุ้งไม่เผ็ดย่าไม่เผ็ดมาเลยมาเลยค่อย3 เม็ดค่อยไปกินละค่อยอ้าวเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วค่อยว่า
ป้าไทยบ้านเราเผ็ดอยู่ไดเราเผ็ด
อืม
ๆถ้าคนกินเผ็ดมันก็จะไม่เผ็ดนะยาเนาะแต่ถ้าคนกินไม่เผ็ดมันเผ็ดจริง
อืม มันเผ็ดมันปะเขาตายแล้วเด้
แบบว่าย่าเราบ่ได้กินโดนแล้วเด้
แม่น
นิดๆหน่อยๆมันก็คือเผ็ดแห้งแต่ได
อืม
ๆก็คือเดียวกับคนกินจืดกับคนกินเค็มเนี่ยนะคนกินเค็มคนกินไม่คนกินจืดเนี่ยมันจะว่าเค็มแต่คนที่กินแบบว่าพอดีเนี่ยมันจะไม่เค็มเนาะ
อืม อืม แม่น โอโตมากบ่พอ แล้วกินจางแล้วกินไม่เค็มก็หาดีละกินไม่นี่ละ
น้ำมนต์เนี่ยโอ้ยไม่โน่เนี่ยลูกแม่แล้ว ไม่โน่ไม่โน่มาอีกประเดี๋ยวมาอีก
ถ้าคนกินโน่ก็
เพิ่ม
นัวลึกเหรอ
โน่
เออหนูลูกแม่
บัดแม่เพิ่นเฮ็ดอีหยังให้นะเข้มติอ่ะตอนไปเฮ็ดกับข้าวแรกๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ